สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวเรื่องของเศรษฐกิจการเงินการเมืองสังคมภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับที่ดูเหมือนจะเข้มข้นขึ้นนะครับใครที่ติดตามช่องผมมาหลายปีแล้วนะครับตั้งแต่เกิดนะวิกฤตโควิด สิบเก้า นะช่วงประมาณปี สองพันยี่สิบ เนี่ยผมก็ได้พูดให้ฟังนะครับว่ามันเป็นช่วงของการเกิด Great Reset นะครับของการช่วงชิงอำนาจของระเบียบโลกใหม่นะครับข่าวนี้ก็น่าสนใจนะครับเป็นข่าวแปลนะครับมาจากต่างประเทศนะครับในประเด็นนี้นะฟังกันดีๆนะครับ โดยเจ้าหน้าที่ของไบเดนนะครับยอมรับรัสเซียและจีนเนี่ยท้าทายสหรัฐนะครับหนึ่งยุคกำลังสิ้นสุดลงนะครับหนึ่งยุคใหม่กำลังเริ่มต้นนะครับ เป็นยังไงนะครับมารับฟังกันการยอมรับครั้งใหญ่ของเจ้าหน้าที่ของไบเดนกล่าวว่าระเบียบโลกเก่าจบลงแล้ว สิ้นสุดของระเบียบโลกหลังสงครามเย็นกล่าวโดยบลิงเคนนะครับจีนและรัสเซียต้องการที่จะสร้างโลกให้ปลอดภัยมากขึ้นสำหรับบรรดาเผด็จการ นักการทูตสหรัฐนะครับ ในระดับสูงนะครับแอนโทนีบลิงเคนนะครับได้เรียกร้องสำหรับระเบียบโลกใหม่ที่จะเผชิญหน้ากับรัสเซียและจีนนะครับโดยเขาได้กล่าวว่าโลกเนี่ยกำลังเปลี่ยนผ่านและสหรัฐนะต้องนำนะหนทางนั้นสู่ระเบียบโลกใหม่บลิงเคนนะครับได้กล่าวว่าการแข่งขันกับรัสเซียและจีนเป็นเหตุผลเบื้องหลังนะครับของการสิ้นสุดลงของระเบียบโลกเก่าบลิงเคนนะครับนะได้กล่าวอ้างว่าบรรดาทางเลือกต่างๆนั้นที่ถูกสร้างในปัจจุบันจะเป็นการกำหนดเส้นทางนั้นของอนาคตบลิงเคนนะครับยังได้เรียกสงครามของรัสเซียต่อยูเครนนะครับว่าเป็นภัยคุกคามที่สาหัสร้ายแรงที่สุดนะครับโดยเจ้าหน้าที่นะของไบเดนนั้นได้แสดงออกถึงความเชื่อมั่นว่ายูเครนเนี่ยนะครับอาจจะนะครับปรากฏเป็นผู้มีชัยชนะนะครับข่าวชิ้นนี้จริงๆก็คือไม่ได้สลับซับซ้อนนะเรื่องนี้ผมพูดกันมาหลายปีแล้วนะตั้งแต่ก่อนเกิดวิกฤตโควิด สิบเก้า ด้วยซ้ำไปว่าในทศวรรษ สองพันยี่สิบ เนี่ยนะครับจะเกิดเหตุการณ์ใหญ่การเปลี่ยนแปลงในรอบศตวรรษหรือในรอบร้อยปีนะครับเมื่ออำนาจใหม่ทางตะวันออกผงาดขึ้นมาและอำนาจเก่าเนี่ยนะครับก็รู้สึกถึงการท้าทายนะจึงมีการเรียกว่าสู้กันตั้งแต่สงครามการค้านะครับในสมัยอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับแล้วก็ตามมาเรื่อยๆจนถึงทุกวันนี้นะตอนนี้เพิ่งจะมายอมรับนะครับว่าการท้าทายของรัสเซียและจีนเนี่ยนะทำให้สหรัฐเนี่ยนะมองเป็นความท้าทายนะแล้วก็เผชิญหน้ากันนะครับเพราะฉะนั้นไอ้เรื่องนี้นะใครติดตามช่องผมมาพูดมา สามสี่ ปีก่อนหน้านี้แล้วนะครับการยอมรับแบบนี้นะครับก็ทำให้เห็นว่ากำลังเลือก นะฮะเรียกว่าสมัครพรรคพวกอ่ะ ใครต้องการมาอยู่ทางฝั่งสหรัฐนะครับใครนะที่จะเป็นตรงข้ามกับสหรัฐนะครับก็เปิดตัวออกมานั่นเองพูดง่ายๆไม่มีอะไรปิดบังซ่อนเร้นนะครับเป็นช่วงของการเปลี่ยนผ่านของระเบียบโลกเก่าสู่ระเบียบโลกใหม่เพียงแต่ว่าใคร จะขึ้นมานะคุมอำนาจโลกนะครับในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด นั่นเองนะครับ จะเป็นทางฝั่งขั้วอำนาจเดิมนะที่นำโดยสหรัฐ หรือเป็นขั้วอำนาจใหม่ที่นำโดยจีนและรัสเซียนะครับ ก็ต้องติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ในช่วงทศวรรษ สองพันยี่สิบ นะครับ ซึ่งผมได้พูดต่อเนื่องมาหลายปีแล้วนะครับ ไม่ใช่เพิ่งพูดนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ